สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่ทำ Droprich นะครับ ก่อนอื่นขอยินดีด้วยนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแอป Droprich นะครับที่จะมีรายได้หลักแสนหลักล้าน อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถสร้างรายได้จริงนะครับ ผมพิสูจน์เองมาแล้วนะครับ สามารถมีรายได้จริงนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนอื่นวันนี้นะครับจะไม่ได้อธิบายอะไรมากมายนะครับ คือจะแนะนำนะครับ คือ Droprich เนี่ยสามารถสำเร็จได้ง่ายๆนะครับ คนทั่วไปที่ไม่มีความรู้ก็สามารถเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในหลักการทำงานได้นะครับ สามารถสร้างรายได้หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้เลยนะครับ ทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากใช้เครื่องมือ ไลน์ โอ เอ หรือทำ ไลน์ โอ เอ ไม่เป็นนะครับ คิดว่ามันยุ่งยากสำหรับเรา เรารู้สึกว่าเราปวดหัวกับมันอย่างเงี้ยครับ คือ Droprich เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องสร้าง ไลน์ โอ เอ ก็ได้นะครับ ทุกคน คือเราจะแนะนำเพื่อนหรือคนที่รู้จักเราเนี่ยให้โหลดแอปเนี่ยเราก็สามารถแนะนำผ่านลิงก์ของเราโดยตรงเลยก็ได้ ทักแชทส่วนตัว ส่งลิงก์ให้ลูกค้าหรือส่งลิงก์ให้คนรู้จักเนี่ยมันสามารถทำได้เลยง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าใครนะครับที่ไม่อยากทำ ไลน์ โอ เอ ไลน์ โอ เอ เป็นแบบไหนนะครับ ไลน์ โอ เอ จะเป็นแบบนี้ทุกคน ไลน์ โอ เอ จะเป็นแบบนี้หน้าตาของ ไลน์ โอ เอ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีระบบตอบกลับอัตโนมัตินะครับ เวลาลูกค้าทักมานะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยครับ เราก็จะมีระบบตอบกลับ แบบนี้เลยนะครับ จะมีข้อความสำเร็จแบบนี้ ที่เป็น ชุดๆ ไว้สำหรับจิ้มส่งจิ้มส่งให้ลูกค้านะครับ ไลน์ โอ เอ จะเป็นลักษณะนี้นะครับทุกคน อ่าส่วนหน้าตาของ ไลน์ โอ เอ นะครับ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยถ้าเราเซตเป็นนะครับ ก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยลูกค้าทักมานะครับ เขาจะมาเจอกับ card message ตัวเนี้ยก็จะเป็นสินค้าที่บริษัทแจกฟรีนะครับ ทุกคนมากดรับลิงก์หรือโหลดแอปตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าคนที่มี ไลน์ โอ เอ นะครับเขาจะมีเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพนะครับ สามารถที่ให้คนโหลดแอปได้เลยโดยที่ไม่ต้องบอกวิธีการสมัคร ไม่ต้องบอกวิธีการโหลดต้องทำแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือสามารถเข้ามาเห็นหน้าโปรไฟล์ของ ไลน์ โอ เอ แล้วคลิกกดโหลดแอปได้เลย อันนี้เป็นเครื่องมือลัดนะครับสำหรับคนที่มี ไลน์ โอ เอ นะครับสำหรับคนที่ มี ไลน์ โอ เอ แล้วนะครับ เขาจะมีระบบตอบกลับแบบนี้ ก็เป็นข้อความแบบนี้เลยนะครับ Droprich คืออะไรอธิบายให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมี ลิงก์ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ อย่างเงี้ยก็จะมีให้โหลดเลยนะครับ ลูกค้าที่เข้ามาใน ไลน์ โอ เอ ของเราเขาจะกดโหลดแอป แล้วก็มีวิดีโอสอนนะครับ สอนการสมัครเป็นแบบนี้แบบนั้นตามขั้นตอนเป็น step นะครับ ก็เราก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก เขาก็จะทำตามขั้นตอนแล้วก็กดลงทะเบียนแล้วกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับทุกคน หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็ ส่งรูป partner มาให้เราหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ส่งกลุ่มเขาให้เข้าไปเรียนรู้ในระบบสอนงานของบริษัทนะครับก็แค่นี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับ ผมจะบอกเคล็ดลับนะครับคนที่เขาทำไมถึงต้องสร้าง ไลน์ โอ เอ ทำไมเขาถึงต้องอยากทำ ไลน์ โอ เอ ให้เสร็จเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือแบบคัมภีร์ที่สุดยอดนะครับมันเป็นระบบที่แบบว่ารวมลูกค้าให้มาตอบในแชทเดียวกันเราสามารถ broadcast ส่งหาลูกค้าได้ในเวลาเดียวกันเป็นพันเป็นหมื่นหมื่นคนอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยง่ายอันนี้เทคนิคคนที่อยากมี ไลน์ โอ เอ แล้วก็หัดทำจนทำได้นะครับก็จะได้เปรียบกับคนที่ไม่มี ไลน์ โอ เอ นั่นเองครับทีนี้ ไลน์ โอ เอ นะครับมันทรงประสิทธิภาพแบบไหนจะแนะนำให้ดูแบบนี้นะครับอย่างสมมุติว่าเราโพสต์นะครับ แจกสินค้าทดลองนะครับที่บริษัทแจกนะครับหรือโปรโมทให้คนมาโหลดแอปนะครับก็สมมุติว่ากรณีผมนะผมโพสต์ไปนะครับผมก็จะแนบลิงก์ ไลน์ โอ เอ นะครับนี่อย่างนี้นะครับ ผมก็จะโพสต์นะครับแจกชุดไฟเบอร์ฟรีนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บผมก็จะ แทนที่ผมจะแนบนะครับลิงก์โหลดแอปนะครับผมก็ไม่แนบผมก็จะไปแนบลิงก์ ไลน์ โอ เอ นะครับเพื่อให้ลูกค้าคลิกเข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกค้าคลิกมาแล้วมาเจอหน้าไหนนะครับคลิกไปปุ๊บนะครับลูกค้าจิ้มมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะเปิดแอปนะครับเขาก็มาเจอระบบ ไลน์ เราแบบนี้ปึ้ง อ่าเห็นไหมครับเขาก็จะมาเจอข้อมูลเกี่ยวกับ บริษัทนะครับเขาจะเห็นโปรไฟล์นะครับของบริษัททั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับ Affiliate คืออะไรนะครับ Droprich คืออะไรนะครับแล้วก็จะมีคลิปวิดีโออธิบายนะครับ ให้ลูกค้านะครับเห็นแล้วก็เข้าใจนะครับสิ่งที่บริษัทนำเสนอหรือบอกแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็นใบทะเบียนการค้าใบสคบนะครับที่ผ่านการตรวจสอบหน่วยงานราชการในประเทศไทยมาแล้วนะครับแล้วก็จะอธิบายรายละเอียดนะครับว่าเป็นแอปช้อปปิ้งแบบไหนสร้างรายได้ได้แบบไหนนะครับแล้วก็นะครับบอกเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ Droprich ทั้งหมดนะครับลูกค้าไม่เห็นก็จะรู้สึกว่าเนี่ยมันไม่ใช่บริษัทที่เป็นกะโหลกกะลานะไม่ใช่อ่าเป็นบริษัท no name ที่อยู่ๆผุดขึ้นมาแล้ว หลอกลวงประชาชนนะไม่ใช่นะครับอันนี้คือมีตัวตนที่สามารถตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับหมดปัญหาแล้วก็กังวลใจเรื่องอ่าหลอกลวงเป็นแชร์ลูกโซ่ธุรกิจเครือข่ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือตัดพวกนั้นไปเลยนะครับถ้าถ้าเป็นธุรกิจประเภทพวกนั้นก็คือจะไม่สามารถออกใบทะเบียนการค้าหรืออ่าออกใบที่รับรองนะครับแอปพลิเคชันคือใบสคบอะไรเงี้ยจะออกไม่ได้นะครับทุกคน อ่า นะครับก็จะมีคลิปวิดีโอสอนนะครับแล้วก็มีผลลัพธ์ของเพื่อนๆทุกคนที่ทำ Droprich นะครับแล้วก็มาเจออ่าสินค้าทดลองแจกฟรีเขาก็กดจิ้มกดสั่งนะครับแล้วก็โหลดแอปอัตโนมัตินะครับทุกคนเขาก็จะมาเจอแบบนี้เลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็มาเจอเนี่ยแอปต่างๆที่เราเซตไว้หมดแล้วนะครับมันเป็นเครื่องมือที่ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถ นำไปนะครับทำสื่อโฆษณาโปรโมทหลายๆอย่างได้อย่างเช่นยิง ad นะครับหรือแบบไป สร้างเพจนะครับแล้วก็แนบลิงก์แล้วก็ทำโปรโมททุกช่องทางเลยนะครับสามารถใช้ลิงก์ ไลน์ โอ เอ ได้นะครับนะครับพอลูกค้าทักมาก็เป็นระบบตอบกลับเด้งปึ้งเขาก็จะโหลดแอปมีระบบสอนเรียบร้อยนี่แหละครับระบบที่ผมบอกว่าทุกคนต้องฝึกทำ โอเคนะครับ สำหรับคนที่บอกว่า ไม่ถนัด ไลน์ โอ เอ ก็เป็นวิธีลัดแบบนี้ครับ ไม่ถนัด ไลน์ โอ เอ เราก็สามารถส่งลิงก์โดยตรงนะครับไม่ต้องผ่าน ไลน์ โอ เอ ก็ได้นะครับไม่ต้องใช้เครื่องมือ ไลน์ โอ เอ ก็ได้นะครับทุกคน ทุกคนก็มีแอปพลิเคชันอยู่แล้วใช่ไหมครับคนที่อัปเกรดนะครับเป็น พี เอ็น แล้วก็จะมีลิงก์แบบนี้นะครับทุกคนเข้ามาหน้าหลักตรงนี้นะครับ เข้ามาหน้าหลักแล้วกดที่บัญชีตรงนี้นะครับก็จะมีลิงก์แบบนี้ทุกคน อ่าอย่างนี้รายได้ก็จะเข้ามาแบบนี้ถ้ามีคนมาช้อปปิ้งนะผ่านลิงก์ของเรานะครับทุกคนแต่ตอนนี้ถ้าคนที่มีลิงก์แล้วนะครับ ก็ เข้าไปคัดลอกลิงก์ในส่วนของตรงนี้ครับจะให้สแกน คิว อาร์ code แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนก็ได้นะครับ จะคัดลอก คิว อาร์ code นะครับส่งไปให้เพื่อนก็ได้ หรือจะคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆคัดลอกไปจิ้มไปหนึ่งครั้งนะครับ อ่าเราจิ้มไปนะครับแล้วก็ไปแชทเพื่อนนะครับช่องแชทเพื่อนที่เราอยากจะ ส่งให้เขาโหลดแอปพลิเคชันนะครับเราก็จิ้มไปที่ข้อความกดวางตรงนี้ครับแล้วกดส่งแบบนี้ก็ได้ครับง่ายๆไม่ต้องใช้ ไลน์ โอ เอ ก็ได้นะครับมันก็มีวิธีทำง่ายๆนะครับทุกคน อ่ะพอเพื่อนกดรับลิงก์นะครับเขาก็จะไปกดโหลดแอปอัตโนมัตินะครับคนที่ยังไม่มีแอปเขาก็จะไปโหลดแอปนะครับจิ้มไปโหลดแอปเขาก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยอ่าหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เขาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะทักมานะครับ ถามรหัสแนะนำเรานะครับเราก็บอกรหัสแนะนำเข้าไปนะครับ บอกรหัสแนะนำรหัสแนะนำเอาตรงไหนก็เอาในแอปนี่แหละนะครับ อ่า รหัสแนะนำก็เอาตรงนี้นะครับรหัสแนะนำหรือรหัสของฉันนะครับก็คัดลอกไปให้เขาแล้วก็ส่งไปทีเดียวแบบนี้เลยก็ได้ครับ อ่า โอเคทุกคนพอเข้าใจนะเนี่ยวิธีการส่งลิงก์ให้คนสมัครโดยที่ไม่ต้องใช้ ไลน์ โอ เอ ส่งแบบนี้เลยก็ได้ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่จำเป็นต้องจะ ไปสร้าง ไลน์ โอ เอ ให้ปวดหัวนะครับแต่ ไลน์ โอ เอ เนี่ยสร้างไว้มันดีเพราะว่าลูกค้าเขาจะเห็นสิ่งที่เราเซตไว้เห็นวิดีโอการสมัครเห็นโปรไฟล์เห็นแบบ รายละเอียดของบริษัท เห็นหมดเลยนะครับจะเห็นแบบนี้ จะเห็นแบบนี้ปุ๊บจิ้มเข้าไปนะครับ จะเห็นรายละเอียดโปรไฟล์ของเรานะครับ และจะเห็นเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับ Droprich นะครับ ใบจดทะเบียนของบริษัท แล้วก็ เอกสารต่างๆนะครับ เนี่ยเขาจะเห็น แบบนี้เลย ก็จะเกิดความเชื่อมั่น ความเชื่อถือในบริษัท แล้วเขาก็จะมั่นใจ แล้วก็เขาจะร่วมทำธุรกิจกับเราหรือมาช้อปปิ้งกับเราได้ทันที เนี่ยข้อดีข้อเสียมันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ลิงก์ตรงนี้ส่งนะครับ ก็ได้เลยเหมือนกันนะครับทุกคน ใช้ลิงก์ตรงนี้ ไปที่บัญชีนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ คัดลอกรหัสแนะนำ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อน นะแบบนี้เลย ส่งแบบนี้เลยปั๊บ เพื่อนกดที่ลิงก์ แล้วก็กดโหลดแอป หรือกดลงทะเบียนอันบนตรงนี้ก็ได้นะครับ กดลงทะเบียนตรงนี้ถ้าเขาโหลดแอปแล้ว ก็จะผูกรหัสส่วนตัวของเราไว้อัตโนมัติเหมือนกันนะครับ เขาก็แค่กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดรับรหัส โอ ที พี เอารหัส โอ ที พี มากรอกช่องนี้ เสร็จปุ๊บลงทะเบียนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็สมัครง่ายๆแบบนี้เลยนะ ทุกคนไม่ยากนะครับ ถ้าคนที่ทำ ไลน์ โอ เอ ไม่เป็นนะครับ ก็แนะนำวิธีนี้นะครับ ส่งแบบง่ายๆนะครับ หรือจะบันทึก คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ บันทึก คิว อาร์ Code อันนี้ก็กดตรงนี้นะครับ กดบันทึก คิว อาร์ Code นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ก็บันทึก มันก็จะไปเก็บอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะครับ ทุกคน อ่า มันก็จะเก็บในแกลเลอรี่ของเราอันนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ไปที่ช่องแชทเพื่อนๆนะครับ แล้วก็กดส่ง คิว อาร์ Code ให้เขา อ่ะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนกดสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็เป็นการลงทะเบียนเหมือนกัน มันก็จะมาขึ้น อ่า การลงทะเบียนแบบนี้ครับ เพื่อนๆ มันก็จะมาขึ้นแบบนี้ มันก็จะมาเปิดแอปพลิเคชันแบบนี้ แล้วก็เป็นรหัสแนะนำของเราแบบนี้ เพื่อนก็จะใส่ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าคนประเทศอื่นนะครับ ก็จะใส่อีเมลนะครับ ถ้าเป็นคนไทยก็จะใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็รหัสแนะนำเนี่ยเขาผูกโค้ดไว้ให้เราแล้วนะครับ เราก็แค่กด รับ โอ ที พี แล้วเอารหัส โอ ที พี จาก เอส เอ็ม เอส มากรอกในช่องนี้ ก็กดลงทะเบียนแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับทุกคน อ่า ง่ายๆนะครับ อ่า เพิ่มเติมอีกนิดนึง สมมุติว่าเราอยากจะแชร์สินค้าไปให้เพื่อนช้อปปิ้งนะครับ เราก็เลือกสินค้าหน้าแอปของเรานะครับ อย่างสมมุติว่าผมจะ แชร์อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ เป็นครีมอาบน้ำก็ได้ อ่ะ เราก็จิ้มไปครีมอาบน้ำหน้าแรกนะครับ จิ้มไปเสร็จปุ๊บทุกคนเห็นสัญลักษณ์ตรงที่เป็นเครื่องหมายลูกศรตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยกดจิ้มไปหนึ่งทีนะทุกคน จิ้มไปหนึ่งทีเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ลิงก์นะครับ เขาจะบอกว่าคัดลอกลิงก์หรือเปล่า เราก็กดคัดลอกนะครับไปหนึ่งที หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็กดไปที่ช่องแชทนะครับ ของเพื่อนๆนะ หรือคนที่เรารู้จักที่อยากจะส่ง อ่า สินค้าเนี้ยให้เขานะครับ มันจะเป็นลิงก์ก็กดวางนะครับ ก็กดส่งไปให้เขา พอเขา ได้ลิงก์เขาก็จะเห็นสินค้าเราแบบนี้นะครับทุกคน อืม อ่ะ พอเขากด ปุ๊บมันก็จะมาหน้าเมนูสั่งซื้อพอเขาสั่งซื้อนะครับกดสั่งซื้อนะครับก็จ่ายตังค์และลงทะเบียนได้เลยถ้าใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปมันก็จะบังคับให้โหลดแอปก่อนแล้วก็ผูกโค้ดลงทะเบียนของเราอัตโนมัตินะครับถ้ามีการอ่าถ้ามีลูกค้านะครับกดช้อปปิ้งนะครับปึ้งนะครับรายได้มันจะเด้งในระบบของเราอัตโนมัติแบบนี้ทุกคน อ่ามันก็จะมาอยู่ในหน้าบัญชีนะครับแล้วก็จะอยู่ใน cash ตรงนี้นะครับทุกคนจิ้มไปที่ cash เสร็จปุ๊บก็จะมีออเดอร์ที่เข้ามาอย่างเงี้ยครับทุกคน หนึ่งพันแปดสิบ บาท สามพันหกร้อย เนี่ย สองพันสี่ร้อย บวก เก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เก้าร้อย นะครับทุกคนมันจะมีรายได้เด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับการทำ Droprich นี่คือง่ายมากๆนะครับจะจะไปทำธุรกิจอื่นเนี่ยมันจะยากกว่านี้ครับผมผมผมว่ามันสุดยอดมากระบบแล้วก็ระบบดีมากครับใครที่ เข้ามาเรียนรู้ในระบบนะครับตั้งใจเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนแล้วก็ทำทำจริงนะครับทำให้เป็นฝึก ฝึกทำแล้วก็เรียนรู้ให้เก่งๆนะครับสามารถสร้างรายได้ได้อย่างแน่นอนครับทุกคนโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับถ้าใครสนใจนะครับอยากโหลดแอปนะครับหรืออ่าอยากช้อปปิ้งนะครับก็สามารถ กด จิ้มที่ลิงก์ได้เลยนะครับก็ เดี๋ยวพี่หนูนะครับก็จะดึงเข้ากลุ่มสอนแล้วก็มาเรียนรู้ในระบบได้เลยครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ